ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรา จะมาแกะนะครับ นะครับ ดูเนื้อพระด้านในนะครับ พระขุนแผนพิมพ์ใหญ่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ หลังยันเป็นยันสุนะโมโลนะครับ พิมพ์นี้หายากนะครับ ส่วนมากเราเจอเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ขุนแผน อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันครับ นี่ อันนี้เลี่ยมเงินมาเก่าโบราณเลยนะ นะครับ เลี่ยมเงินมาโบราณเลย นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับ เผื่อเอาไป ต่อยอดเลี่ยมได้นะครับ แต่เขาเลี่ยมมาโบราณงี้ก็เสียดายอยู่นะ ไม่อยากจะแกะเลยนะ นะครับ เลี่ยมมานานแล้วนะ ดูว่า จะเป็นพระที่สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็ นะครับ ค่อยๆแงะไป เลี่ยมใช้มานานนะ ด้านหลังก็เป็นรูปหัวใจเลย ครับ ค่อยๆแกะนะ อยู่แบบนี้ต้องใจเย็นนะ ใจเย็นเท่านั้น เนี่ยโอ้ยเนี่ยรอยพับเก่าเลยนะ เดิมมากนะฮะ เผื่อเอาไปต่อยอดได้ เป็น เลี่ยมทองเลี่ยมอะไรก็ว่าไปนะ ขุนแผน อื้อหือ ภาพสมบูรณ์นะครับ นี่เห็นไหมโห ขี้เหงื่อขี้ไคล อยู่ครบเลย นี่สภาพสมบูรณ์นะครับ อืม ชัดเจนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ นี่แกะออกมาให้เลยวันนี้ นะครับ ไขข้อสงสัย เฮ้ย สภาพสมบูรณ์หรือเปล่า มีหางมีซ่อมหรือเปล่านะฮะ วันนี้ผม ทำคลิปให้ดูเลยว่า สภาพสมบูรณ์นะครับ เลี่ยมเงิน เปิดหน้าเปิดหลังใช้มานะครับ สมัยก่อน นะฮะ ไขข้อสงสัยกันไปเลย วันนี้ นี่นะครับ เดิมๆ ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ โหดูนี่ เป็นรูปหัวใจเลย ไว้ใช้ได้เลย พิมพ์ใหญ่หายากเลยนะ หลังยันสุนะโมโล นี่นะครับ อ่า นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ แกะให้ดูกันไปเลยนะ เรียลไทม์กันไปเลย นะครับ ขุนแผนพิมพ์ใหญ่ นี่นะครับ ดูเลี่ยม โอ้โห ดูผมว่าแล้วนะ พอดูพิจารณาอย่างดี สภาพสมบูรณ์แน่นอนนี่ ดูเชือกดูอะไร เก่ามาก งานเลี่ยมนะฮะ โอ้โห นี่มีเจาะรูด้วยด้านล่าง แต่อายุผมส่องพิจารณาอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนไปเลยวันนี้นะครับ ยังไงก็ รับทราบนะครับ ชี้ชัดเลยกับคลิปนี้ ครับ สวัสดีครับ